สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก อ่าวันนี้แม่แอลได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บแจ๊บแจ๊บอยู่แถวนี้นะคะ แม่ก็จะพามาดูนะคะ อ่าไปดูสิคะ มันต้องมีลูกเป็ดอยู่ในนี้แน่ๆนี่ไงคะเจอแม่เป็ดแล้ว แต่ยังไม่ได้เจอลูกเป็ดนะคะ เพราะว่ามันแดด แสงแดดที่ ส่องสว่าง ไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยว เข้าไปหามุมก่อนหามุมก่อน เอ้า นี่ นี่ใครอ่ะ ใครโผล่หัวออกมา Hello duck Hello duck duck
Okay.
ชอบทำเสียงสอง เราเจอ baby โอ้แสงแดดจ้ามากทุกคน มองไม่ชัดเลย เห็นไหมคะอยู่ที่ตรงหางแม่นี่ ตรงหางแม่เป็ดนี่ค่ะทุกคน แม่พามาดู เอา มันไม่ขยับอ่ะแม่ทับมันหรือเปล่านี่ แม่เป็ดทับลูกหรือเปล่า ทับใส่กับไอ้ ลากลากไอ้เนี่ย เออเออขยับแล้วขยับแล้ว ลากลากไอ้กอเอ็นหน่อไม้อะ ลำไผ่อะเออไปแล้ว ขยับแล้วทุกคน นั่นอยู่ใต้ปีกแม่นะคะ อยู่ในนี้อยู่ในรั้วนะคะทุกคน อยู่ในรั้วนี่เห็นไหม เนี่ย อ่า เดี๋ยวดูฝั่งนี้มั้ง อ๋อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันเป็นเงาเนาะ เพราะว่าแสงแดดไง แดดแรงมากวันเนี้ยเช้านี้แต่ว่าอากาศเย็นนะคะ แต่ยังไม่ร้อนนะ ดุกดิกดุกดิกอยู่ใต้แม่นั่นนะทุกคน เห็นไหมไม่เห็นเนาะ ดูผ่านกล้องไม่เห็นนะคะ อ่ามีเคยมาโชว์ตัวแล้วออกมาแล้วนี่ไง นี่เออ hello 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 โอ้มองกล้องด้วย hello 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 จิ๊บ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  จิ๊บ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  อ่ะมุดเข้าไปแล้ว มาดูว่าใครมา อืมเดี๋ยวพาเข้าไปใน เดี๋ยวแม่พาเข้าไปในสระนะ ไปในสระกันคนเข้ามาแล้ว ตอนนี้น้ำลดมากแล้วนะคะวันนี้ นี่ค่ะ ไม่มีเพื่อนเอาน้ำทุกคนแม่ก็เลยยังไม่ได้น้ำนะ เวลาจะซื้อน้ำเนี่ยต้องมีหุ้นเหมือน เหมือนมีเพื่อนมาแชร์ มาแชร์ว่าเธอเอาสายนี้ฉันเอาสายนั้น ไม่มีเพื่อนกลุ่มอ่ะไม่กลุ่มอ่ะก็เลยไม่ได้น้ำเลยนะก็หวังว่า หวังว่าน้ำมันจะพอ จนกว่าจะได้น้ำอ่ะนะ อืม อ่ามาดูเป็ดต่อทุกคน เห็นไหม มันก็หาช่องเข้าไปเนาะ สำหรับคนนี้เข้าไม่ได้ทุกคนเห็นไหม หนาแน่นเกินไปสำหรับไอ้ ไผ่ลำไผ่เนี่ย เห็นไหมหาซูมให้ดู เห็นไหม ไม่เห็นอยู่ดีนะ ถ้าแม่เป็ดไม่ขยับก็ไม่เห็น เพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องแม่ อยู่ใต้ปีกแม่เป็ดอะเอาหายไปแล้วหายออกจากกล้องไปแล้ว อยู่ไหนอะ ไม่เห็นเลย อ่าเห็นแล้วค่ะทุกคน ดูเหมือนจะมีไข่เน่าไข่เสีย หลายใบด้วย แล้วก็ไม่ฟักอีก นี่นะคะ นั่น อยู่ใต้ท้องแม่ใต้ปีกแม่นะคะ ก็เขาก็จะ ใช้เวลาฟักประมาณสามสิบห้าวันนะทุกคนนะ ก็ นับจากไข่ลูกสุดท้ายนะ คือไม่ใช่ว่านับจากวันที่เขามานั่งไข่นะคะ นั่นนะคะก็มา เล่าสู่กันฟังเนาะ สำหรับใครที่สอบถามมานะคะว่า กกกี่วันนะ กกประมาณสามสิบห้าวันนะคะ ไม่รวมกับการวางไข่นะ เป็ดแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะคะ เป็ดบางตัวก็วางไข่ทุกวันทุกวันแล้วก็ไม่มาดูก็ไม่ไม่มานั่งนะ อ่า ไม่มานั่งจนกว่าไข่ฉันจะไข่ครบ นะคะ อ่าบางตัวก็มานั่งเลยนะบางตัวก็นั่งแต่ไม่ได้หมายถึงว่านั่งกกนั่งอะไรนะนั่งเฝ้า นั่งเฝ้าไข่ที่รังแต่ยังไม่นับนะ เราจะนับก็ต่อเมื่อ เขาวางไข่ครบแล้ว ในพวงไข่นั้นๆน่ะ ในตัวเขาน่ะจะมีไข่ผลิตออกมา กี่ฟองกี่ฟองอะนะ เขาก็ไข่วันละฟองนั่นแหละแต่ว่า หมายถึงว่าเขาเป็นเป็นพันธุ์ไข่ดกไหม ถ้าพันธุ์ไข่ ไข่ ไม่เยอะก็ประมาณสิบสิบกว่าประมาณนี้ทุกคน นะ อ่า อ่าก็ไข่จนหมดพวงไข่แล้วค่อยนับอ่า ไข่จนหมดพวงไข่นะคะแล้วค่อยนับไปสามสิบห้าวัน นะคะ อยู่ที่ว่าแม่แม่เป็ดตัวนั้นนั้นจะไข่ดกหรือไข่ไม่ดก นะคะ อืมโอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ